การแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหรือเพียงการย้ายตำแหน่งเท่านั้น ในวันที่ 23 ตุลาคม 2568 มีการประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นนายพลจำนวน 8 นาย โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปการแต่งตั้งครั้งนี้เกี่ยวข้องกับกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ซึ่งเป็นหน่วยบัญชาการที่มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยและความมั่นคงของพระมหากษัตริย์และราชวงศ์อย่างใกล้ชิด แต่ที่น่าสนใจคือการแต่งตั้งครั้งนี้ไม่ได้มีการเพิ่มตำแหน่งใหม่แต่เป็นการย้ายตำแหน่งภายในองค์กรเท่านั้นซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามว่าทำไมถึงต้องมีการย้ายตำแหน่งในขณะนี้และว่าการย้ายตำแหน่งเหล่านี้จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของกองบัญชาการอย่างไร รายละเอียดการแต่งตั้ง ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 142 ตอนพิเศษ 348 งการแต่งตั้งครั้งนี้อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 และพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พุทธศักราช 2560 ซึ่ง อนุญาตให้มีการแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร รายชื่อผู้ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้ง พลตรีทรงพล สาดเสาเงินย้ายจากตำแหน่งรองหัวหน้าสำนักงานรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์สองไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองยุทธการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีกุลบุตรปัจฉิมย้ายจากตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 11 ไปดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ พลตรีสรัศวินโพธิทองย้ายจากตำแหน่งรองหัวหน้าสำนักงานรองผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์สองไปดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 11 พลตรีประภัสร์ จุ้ยสำราญย้ายจากตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองยุทธโยธา พลตรีสุทธิชัย ศรลัมพ์ย้ายจากตำแหน่งผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีสารสนเทศไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองนโยบายและแผน พลตรีพงษ์พิสิทธิ์มีสูงเนินย้ายจากตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีสารสนเทศ พลตรีอาทิตย์ดีประเสริฐย้ายจากตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสนับสนุนการช่วยรบและซ่อมบำรุง พลตรีเกรียงศักดิ์สืบธรรมย้ายจากตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองโครงการในพระองค์และสารนิเทศ คำถามที่คงค้าง การแต่งตั้งครั้งนี้อาจถูกมองว่าเป็นเพียงการย้ายตำแหน่งเท่านั้นแต่หากพิจารณาจากมุมมองการบริหารจัดการการย้ายตำแหน่งอาจเป็นกลยุทธ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานหรือปรับโครงสร้างองค์กรให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไรก็ตามยังมีคำถามที่คงค้างอยู่ว่าทำไมถึงต้องมีการย้ายตำแหน่งในขณะนี้และว่าการย้ายตำแหน่งเหล่านี้จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของกองบัญชาการอย่างไร สรุป การแต่งตั้งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารครั้งนี้เป็นเพียงการย้ายตำแหน่งภายในองค์กรแต่ก็เปิดโอกาสให้เราสามารถวิเคราะห์และติดตามว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะส่งผลต่อการบริหารจัดการและประสิทธิภาพการทำงานของกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์อย่างไรในอนาคตคุณคิดว่าเหตุผลเบื้องหลังการแต่งตั้งครั้งนี้อาจเป็นอะไรบ้าง ชวนให้แสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง